อ่ะมาดูกันต่อนะ ข้อต่อไปข้อที่ 5 นะ ยาวมากนะข้อนี้โอ้ยใครเห็นก็ไม่อยากทำแล้วนะ อันนี้ยังเป็นคณิต 2 อยู่นะ คณิตประยุกต์ 2 นี่คือ A level นะเนี่ย A level 2 คณิต 2 ของปี 66 ตอนที่ 1 นะตอนที่ 1 เรามาดูกัน เขาบอกว่ากำหนดให้ A เป็นเซต ที่มีสมาชิกคือ-1 0 3 แล้วก็เซตว่าง สังเกตนะคำว่าเซตว่างเฉยๆ คือเซตที่มีสมาชิก0ตัว แต่ถ้าเกิดเซตว่างไปอยู่ในเซต ตัวนี้ถือว่าเป็นสมาชิกตัวหนึ่งของเซต A จำเอาไว้นะเซตว่างตัวนี้ถือว่าเป็นสมาชิกตัวหนึ่งของเซต A ดังนั้นเราพิจารณาเซต A นี้ว่าเซต A มีสมาชิกทั้งหมด 4 ตัว ประกอบไปด้วย-1ตัวหนึ่ง0ตัวหนึ่ง3ตัวหนึ่งแล้วก็เซตว่างตัวหนึ่ง มีสมาชิก 4 ตัว โอเคไหมนะต่อไป B นะ B เป็นเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็ม และ x กำลัง3เท่ากับ 1 x เป็นจำนวนเต็มและก็คือต้องอะไร ต้อง และคือ intersect และคือ intersect เพราะฉะนั้น x เป็นจำนวนเต็มด้วยแล้วจำนวนเต็มยังไม่พอ x กำลัง3ต้องเท่ากับ1เพราะฉะนั้นจากตรงนี้จากตรงที่ x กำลัง3เท่ากับ1เนี่ยเราจะได้ x ออกมาที่เป็นจำนวนจริงคือ x เป็น1ตัวเดียว เพราะฉะนั้นเราสามารถบอกได้ว่า b เนี่ยมีสมาชิกอยู่1ตัวคือเลข1ตัวเดียว only นี่คือสิ่งที่เราวิเคราะห์จากโจทย์นะ A มีสมาชิก4ตัว B มีสมาชิก1ตัวคือเลข1คราวนี้เรามาพิจารณาข้อความต่อไปนี้ ค่อยๆดู อันแรก ประพจน์ สังเกตนะนี่เป็นประพจน์แล้วนะ เซตว่างเป็นสมาชิกของ A และ A intersect B เท่ากับเซตว่างมีค่าความจริงเป็นจริง ค่อยๆดูทีละตัวนะสังเกตเมื่อมันเป็นประพจน์ปุ๊บนะแสดงว่าไอ้ตัว เซตว่างเป็นสมาชิกของเซต A เนี่ย ถูกไหมเมื่อกี้เราบอกไปเรียบร้อยแล้วตัวเนี้ยถูกดังนั้นประพจน์นี้คือจริง ประพจน์แรกตัวหน้าคือจริง นะและ A intersect B A intersect B ก็คือ A ตัวที่ซ้ำกับ B นะ A ตัวที่ซ้ำกับ B นะมีไหม A ที่ซ้ำกับ B มีไหมสังเกตดูนะ A มีสมาชิก4ตัวคือ-1 0 3 แล้วก็เซตว่างส่วน B มีสมาชิก1ตัวคือเลข1 2อันนี้มีซ้ำกันไหม ไม่มีซ้ำกันเลยนะไม่มีซ้ำกันเลยแปลว่าอะไรแปลว่ามันก็เป็นเซตว่างดังนั้นประพจน์นี้ก็มีค่าความจริงเป็นจริง A intersect B เป็นเซตว่างมีค่าความจริงเป็นจริง เพราะฉะนั้นจริงและจริงจึงออกมาเป็นจริง ใช่ไหมออกมาเป็นจริง ดังนั้นข้อนี้จึงถูกกอไก่ถูกต้อง นี่คือวิธีพิจารณา ฟังทันไหม ค่อยๆดูนะ ค่อยๆดู ค่อยๆจด ต่อไปนะฟังดีๆ ประพจน์หนึ่งไม่สัญลักษณ์นี้คือไม่เป็นสมาชิก ไม่เป็นสมาชิกของ B 1ไม่เป็นสมาชิกของ B จริงไหม เราบอกไปเลยนะ เพราะว่าเรารู้นี่ว่า B มีสมาชิกกี่ตัว B มีสมาชิก1ตัวคือเลข1ดังนั้นเขาบอกว่าประพจน์ที่1ไม่เป็นสมาชิกของ B เนี่ย ตัวนี้ประพจน์นี้มันจึงเป็นเท็จ มันจึงเป็นเท็จ หรือก็คือหรือ B เป็นสับเซตของ A นี่สัญลักษณ์นี้คือสับเซต B เป็นสับเซตของ A แปลว่าสมาชิกทุกตัวใน B ต้องอยู่ใน A สมาชิกทุกตัวของ B ต้องอยู่ใน A B มีสมาชิก1ตัว A มีสมาชิก4ตัว แต่ว่า1ไม่เป็นสมาชิกของ A ดังนั้นประพจน์นี้จึงมีค่าความจริงเป็นอะไรนะ B เป็นสับเซตของ A จึงมีค่าความจริงเป็นเท็จ ก็ออกมาเป็นเท็จหรือเท็จ เท็จหรือเท็จคืออะไร เท็จหรือเท็จก็เป็นเท็จ ดังนั้นค่าความจริงของมันที่เขาบอกว่าเป็นจริงเนี่ยจึงไง จึงไม่ใช่ มันต้องเป็นอะไร มันต้องเป็นเท็จ ดังนั้นข้อนี้จึงผิด ขอไข่ผิด ฟังทันไหม ใครลืมเรื่องเซตไปทบทวนนะครับนะ ต่อไปคอควาย ถ้า NB นะเขาบอกแล้วว่า NB คือจำนวนสมาชิกของเซต B ถ้า NB ไม่เท่ากับ 1 จริงไม่จริง B มีสมาชิก 1 ตัว แสดงว่า NB ต้องเท่ากับ 1 นะ เราต้องเขียนไปก่อนเลยตรงนี้ ตรงนี้แปลว่า NB จำนวนสมาชิกของ B คือ 1 ตัว ดังนั้น NB ไม่เท่ากับ 1 จึงเป็นข้อความที่ผิดเท็จแล้ว เห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะ เท็จเชื่อมด้วยถ้าแล้วยังไงก็ต้องจริง เราไม่ต้องดูอันหลังก็ได้นะ ใช่ไหมเพราะว่าถ้าตัวหน้าเท็จเชื่อมด้วยถ้าแล้วตัวหน้าเท็จปุ๊บออกมาจริงเสมอเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเลย ตรงนี้ออกมายังไงก็จริง แต่บอกเขานิดนึงก็ได้ เซตของ 1 เป็นสับเซตของ B เซตของ 1 เป็นสับเซตของ B จริงไหม สังเกต 1 ไม่เป็นสมาชิก เฮ้ย เป็นสับเซตของ A โทษที เซตของ 1 เป็นสับเซตของ A หรือเปล่า สังเกตในเซตของ 1 นั้น ไม่มีเลข 1 เป็นสมาชิกอยู่เลย ดังนั้นประพจน์เซตของ 1 เป็นสับเซตของ A หรือเปล่า เป็นข้อความที่ผิด ดังนั้นจึงออกมาเป็นเท็จแล้วเท็จเท็จแล้วเท็จคือจริง จริงถูกไหมจริงก็คือจริงตรงนี้ก็จึงถูก ดังนั้นข้อนี้นะเขาถามว่า ข้อความใดต่อไปนี้ถูกต้องก็มีกอไก่กับคอควายที่ถูก กอไก่กับคอควายที่ถูกก็คือข้อไหนข้อที่5จบ ค่อยๆดูค่อยๆดู ครูก็อธิบายพยายามค่อนข้างช้าแล้วนะถ้าใครยังฟังไม่ทันเนี่ยมันมี2ประเด็นก็คือ1ลืมเรื่องนั้นไปแล้วเวลาฟังแล้วมันคิดตามไม่ทัน แต่ถ้าเรายังไม่ลืมเราคิดตามทันมันก็จะพอทันอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราฟังแล้วเรายังตามไม่ทัน ย้อนนะย้อนไปทบทวนความรู้เดิมเช่นเรื่องเซต ใช่ไหมนะทบทวนเรื่องเซตนะหรือว่าฟังช้าๆค่อยๆคิดตาม อ่ะค่อยๆจดค่อยๆจดใครจดเสร็จกดยกมือนะใครจดเสร็จกดยกมือ